สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินกาแฟนำแม่นุ่นจ้ะ ตอนเช้าๆ โอ้ น้ำมันออกฮ้อนตวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> เอาอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องมื้อนี้ มันฝนตกตั๊วพี่น้อง บรรยากาศมันก็บ่ดี กินอยู่หน้าบ้าน มาจ้า มากินกาแฟนำแม่นุ่นเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิกินแม่นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นุ่นแหน่เด้อจ้า ทั้งช่องยูทูบก็ฝากติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ยังออกอายทวนๆ อยู่พี่น้อง มันฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาหน้าบ้าน มันก็เลยสว่างโพด <laughs> ฝนตก อากาศมันก็เป็นหวัดซะแล้วบัดนี้ เข้าหูเนาะบัดนี้เนาะ <coughs> โอ้ย มันก็เป็นหวัด มันก็เป็นไออยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย ตกมันก็ตกบ่แฮงพี่น้อง มันตก ตกรินน่ะ เขาเอิ้นฝนตกริน สิแฮงก็บ่แฮง สิค่อยก็บ่ค่อย โอ้ย ญาติเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด บ่กินก็อยู่บ่ได้ คันกินแล้วก็บ่กินข้าวเด้อพี่น้อง ปานนั้นแม่นุ่นก็ยังอ้วนตู้อ้วนตุ้ยอยู่ ยังเฮ็ดอุ้ยลุ่ยอยู่